Infinity File เสนอ ตำนานพระปิ่นเกล้า วังหน้าผู้ชุบชีวิตไสยศาสตร์ ในประวัติศาสตร์สยามมีเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืด ตำนานที่ไม่ได้ถูกเขียนในพงศาวดารคือเรื่องราวของวังหน้าผู้เปี่ยมด้วยวิทยาคม และปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือเรื่องราวของพระชิวหาดำที่หายไปพร้อมกับความจริง เรื่องเล่าเริ่มต้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อข่าวลือเรื่องความสามารถอันน่าอัศจรรย์ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือวังหน้าเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วพระนคร ผู้คนต่างเล่าขานถึงการที่พระองค์ทรงมีวิชาอาคมแก่กล้าถึงขั้นหายตัวได้ หรือแม้แต่เหยียบเรือรบฝรั่งให้เอียงได้ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มองไม่เห็น แต่ท่ามกลางข่าวลือที่น่าอัศจรรย์เหล่านั้น มีเรื่องราวหนึ่งที่ถูกปกปิดไว้ นั่นคือการที่พระองค์ทรงมีพระชิวหาดำ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีวิทยาคมมาแต่กำเนิด แต่ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดพระองค์จึงมีคุณลักษณะพิเศษเช่นนี้ เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นในคืนเดือนแรมที่ไร้แสงดาวคืนหนึ่ง ความมืดมิดปกคลุมเหนือพระนคร วังหน้าอันโออาเงียบสงัด มีเพียงแสงเทียนจากภายในห้องบรรทมของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้นที่ยังคงส่องสว่าง ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยตำราโบราณและวัตถุอาถรรพ์ กลิ่นธูปกำยานและสมุนไพรโบราณคละคลุ้งไปทั่ว พระองค์ประทับอยู่ตามลำพัง ลูบไล้กำไลที่ทำจากกระดูกอย่างแผ่วเบา สายตาจับจ้องไปที่แสงเทียนที่ริบหรี่ราวกับจะดับลง อำนาจที่มองเห็นกับอำนาจที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เสียงพึมพำแผ่วเบาราวกับเป็นเพียงลมที่ผ่านไป ในเวลาเดียวกันนั้น ห่างออกไปไม่ไกลนักในพระราชวังหลวง รัชกาลที่ 4 ทรงมีพระพักตร์เคร่งเครียด แสงไฟส่องสะท้อนจากกองเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะ ข่าวลือเรื่องความสามารถของวังหน้าได้ลอยไปถึงหูชาวต่างชาติแล้ว คำว่าหายตัวได้และเหยียบเรือรบฝรั่งเอียงกำลังเป็นที่โจ้จัน รัชกาลที่ 4 ทรงทอดพระเนตรไปยังทิศทางของวังหน้า ความไม่พอพระทัยเริ่มก่อตัวขึ้นในพระราชหฤทัย ยิ่งเมื่อทรงทราบว่าวิทยาคมเหล่านั้นมาจากกลุ่มลาวพะเนียงที่วังหน้าทรงโปรดปรานเป็นการส่วนตัว มันไม่ใช่แค่เรื่องของวิชาอาคม แต่เป็นความแตกต่างทางความคิดที่ซับซ้อนกว่านั้น ในค่ำคืนที่เงียบงันและเต็มไปด้วยความลับของพระนครหลวง เรื่องราวของสองพี่น้องที่ปกครองแผ่นดิน และปมดราม่าที่กำลังคืบคลานเข้าสู่เงามืดของประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตอนที่2ของดีจากป่าลึก พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่เพียงแต่ทรงศึกษาตำราโบราณจากในวังหลวง แต่ในยามว่างจากพระราชภารกิจ พระองค์มักทรงปลอมพระองค์ออกไปแสวงหาความรู้จากอาจารย์ต่างๆ ทั่วทุกสารทิศ ยิ่งกว่าวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมา คือของดีที่เล่าลือกันว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ทรงอัญเชิญมาจากชายป่าลึกในเขตเมืองสระบุรี เรื่องราวของของดีนี้เริ่มขึ้นเมื่อครั้งที่ภัยคุกคามจากชาติตะวันตกเริ่มรุนแรงขึ้น รัชกาลที่ 4 ทรงมีพระราชประสงค์ให้หาพื้นที่สำหรับราชธานีสำรอง แต่พระปิ่นเกล้าหาบางสิ่งมากกว่าแค่ทำเลที่ตั้ง พระองค์ทรงเดินทางเข้าไปในป่าลึกที่เมืองสระบุรี ณ ที่นั่นมีกลุ่มคนพื้นเมืองที่มีวิทยาคมแก่กล้าอาศัยอยู่ พวกเขาคือชาวลาวพะเนียงที่อพยพมาตั้งรกรากในพื้นที่ห่างไกลนี้ พระองค์ไม่ได้ทรงเพียงแค่สร้างสัมพันธ์กับพวกเขา แต่ทรงแลกเปลี่ยนความรู้และรับเอาบางสิ่งมา ซึ่งทำให้พระองค์มีพระชิวหาดำคล้ายกับพระเจ้าหงสาวดีลิ้นดำ นี่ไม่ใช่ตำนานเล่าขานเพื่อความยิ่งใหญ่ แต่เป็นเครื่องหมายแห่งสัจจะที่บอกว่าพระองค์ได้เข้าถึงวิทยาคมที่คนทั่วไปไม่เคยล่วงรู้ ของดีจากป่าลึกนี้เองที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองราชันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะหากอำนาจที่แท้จริงหาใช่ราชบัลลังก์แต่เป็นวิทยาคมที่คนทั่วไปไม่เข้าใจเช่นนี้แล้ว ใครกันเล่าที่แท้จริงแล้วคือผู้คุมอำนาจแห่งสยาม ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดจากชาวบ้านในสระบุรี ไปจนถึงขุนนางในพระนคร และถึงหูของรัชกาลที่ 4 ที่ไม่ได้ทรงโปรดปรานกลุ่มชาวลาวเหล่านี้แต่เดิมแล้วทำให้สายสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่นต้องเกิดรอยร้าวที่ยากจะประสาน
ตอนที่ 3 วังในป่าลึก เมื่อข่าวลือเรื่องวิทยาคม เริ่มแพร่สะพัดในพระนคร พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปลีกพระองค์จากความวุ่นวายในวังหลวง เพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ทรงสร้างขึ้นด้วยพระองค์เอง วังศรีทา ณ ริมแม่น้ำป่าสัก เมืองสระบุรี วังแห่งนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อการโอ้อวด แต่เพื่อเป็นราชธานีสำรอง หากสยามต้องเผชิญกับภัยจากชาติตะวันตกจริงๆ ทรงเลือกทำเลนี้ เพราะมีเขาคอกโอบล้อมไว้คล้ายป้อมปราการธรรมชาติ และยังมีเส้นทางน้ำที่เป็นประโยชน์แก่การทหาร แต่เหตุผลที่แท้จริงและส่วนตัวกว่านั้นคือ การที่วังแห่งนี้เป็นที่อยู่ของเหล่าชาวลาวที่อพยพมา วังสีทาคือโลกอีกใบที่แตกต่างจากพระนคร ที่นี่ไม่มีพิธีรีตองอันซับซ้อน ไม่มีสายตาจากใครมาจับจ้อง พระองค์ทรงโปรดการฟ้อนรำและการแอ่วเพลงของชาวลาว บรรยากาศอบอุ่นและเรียบง่ายทำให้พระองค์รู้สึกเป็นอิสระจากความตึงเครียดที่สั่งสมมานาน ทรงมีหม่อมและนางในเป็นชาวลาวหลายคน และมีบริวารที่ภักดีต่อพระองค์อย่างสุดหัวใจ เรื่องราวความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนี้เอง ที่ไม่เคยมีใครในพระนครได้ล่วงรู้ แต่ขณะที่พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสุขสำราญอยู่ในวังสีทา รัชกาลที่ 4 กลับทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงเจ้านายผู้ใหญ่ แสดงถึงความไม่พอพระทัยต่อพวกลาว และกระทบกระเทียบถึงพระอนุชาของพระองค์อย่างชัดเจน ความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องไม่ได้ตึงเครียดเพียงเพราะเรื่องอำนาจ แต่ยังรวมถึงวิถีชีวิตและความชอบที่ไม่ตรงกัน แม้จะทรงทราบถึงความไม่พอพระทัยของรัชกาลที่ 4 แต่พระปิ่นเกล้ากลับไม่ทรงสนพระทัยนัก ทรงยังคงใช้ชีวิตตามพระทัยของพระองค์ในวังแห่งนี้ โดยไม่คาดคิดว่าความสุขสงบที่กำลังดำเนินอยู่นั้น จะกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง วังสีทา ที่ที่ทรงสร้างขึ้นเพื่อหนีความจริง แต่ในที่สุด ความจริงก็กำลังจะตามมาถึงที่นี่ ตอนที่ 4 ฤทธามาศในสายตาต่างชาติ เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสยามแต่ไปไกลถึงยุโรปแล้ว เมื่อคณะราชทูตของรัชกาลที่ 4 เดินทางถึงกรุงลอนดอน ข่าวลือเรื่องความสามารถอันประหลาดของพระปิ่นเกล้าได้ถูกเล่าขานในหมู่ชาวอังกฤษที่นั่น แม้แต่สมเด็จพระราชินีวิกตอเรีย ยังทรงให้ความสนพระทัยในเรื่องของวังหน้าผู้หายตัวได้ ในขณะเดียวกัน เรือรบของอังกฤษได้ล่องเข้ามาในน่านน้ำสยาม เพื่อแสดงแสนยานุภาพและกดดันให้สยามทำตามข้อเรียกร้องทางการค้า แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เรือรบเหล่านั้นเกิดความปั่นป่วนอย่างประหลาดจนตัวเรือเอียงวูบ และเครื่องยนต์บางส่วนก็ขัดข้องอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผู้บัญชาการเรือชาวอังกฤษได้ยินข่าวลือเรื่องวังหน้าผู้มีวิทยาคมมาก่อนหน้านี้แล้ว เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น และมันทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวมากกว่าความเกรงขาม รัชกาลที่ 4 ทรงทราบข่าวนี้แล้ว ทรงไม่พอพระทัยอย่างยิ่ง เพราะทรงมองว่าวิทยาคมของวังหน้าไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการค้าขายกับชาติตะวันตกเลย แต่กลับยิ่งทำให้เรื่องราวบานปลายออกไปอีก ทรงเห็นว่าการที่พระปิ่นเกล้าทรงใช้อำนาจที่มองไม่เห็นเช่นนี้ อาจนำมาซึ่งหายนะต่อแผ่นดินสยามได้ ไม่ใช่แค่เรื่องการค้าขาย แต่เป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศทั้งหมด ในขณะที่ทุกคนกำลังหวาดกลัวกับอำนาจของชาวต่างชาติ พระปิ่นเกล้ากลับทรงเผชิญหน้ากับอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นก็คือเรื่องราวของพระชิวหาดำที่เป็นที่โจจันกันในหมู่คนพื้นเมือง มันไม่ใช่แค่ความเชื่อเรื่องวิชาอาคม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแตกต่างที่ไม่อาจยอมรับได้ระหว่างสองพี่น้อง ท่ามกลางความขัดแย้งของสองอำนาจในแผ่นดินนี้ ปมปริศนาเบื้องหลังเรื่องราววิทยาคมทั้งหมดกำลังจะเปิดเผย และอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์สยาม
ตอนที่ 5 สายใยที่ถูกตัดขาด ความตึงเครียดระหว่างวังหลวงและวังหน้าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องการเมืองอีกต่อไป แต่กลายเป็นเรื่องส่วนตัวที่ยากจะแก้ไข เมื่อข่าวลือเรื่องวิทยาคมและความสัมพันธ์ของพระปิ่นเกล้ากับชาวลาวเดินทางมาถึงพระกรรณของรัชกาลที่ 4 อย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงเริ่มแสดงความไม่พอพระทัยอย่างเปิดเผยมากขึ้น โดยไม่ได้กล่าวถึงพระอนุชาโดยตรง แต่ทรงมีรับสั่งห้ามเล่งแอ่วลาว ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงที่พระปิ่นเกล้าทรงโปรดปรานอย่างยิ่ง ทรงมองว่าวัฒนธรรมเหล่านี้อาจเป็นต้นตอของความเชื่อที่ไม่เหมาะสม ที่คอยบ่อนทำลายความสามัคคีในราชสำนัก พระปิ่นเกล้าที่กำลังประทับอยู่ที่วังศรีทาทรงรับรู้ถึงพระราชดำรัสนี้ แม้จะทรงไม่สนพระทัยในคำวิพากษ์วิจารณ์ แต่ครั้งนี้ทรงรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่มากขึ้นจากพระเชษฐาเป็นครั้งแรก พระองค์ทรงมองดูชาวลาวที่ฟ้อนรำอยู่รอบๆตัว ทรงเห็นถึงความสุขและความภักดีของพวกเขา แต่ก็ตระหนักดีว่าความผูกพันนี้เองที่อาจนำภัยมาถึงตัวพวกเขา แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีผู้ที่แอบอ้างว่ามีวิชาอาคมเช่นเดียวกับพระปิ่นเกล้า เข้าไปสร้างความวุ่นวายในเขตพระนคร ข่าวลือถูกปรุงแต่งจนกลายเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัว และชื่อของวังหน้าก็ถูกนำไปเชื่อมโยงกับเรื่องนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ในคืนนั้น พระปิ่นเกล้าทรงต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ไม่ว่าพระองค์จะปรารถนาความสงบสุขเพียงใด แต่พระราชอำนาจและกฎของแผ่นดินก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ วังสีทาที่เคยเป็นที่พักใจกำลังจะกลายเป็นสถานที่ที่ถูกจับตามอง และสายใยที่เคยผูกพันกับชาวลาว ก็กำลังจะถูกตัดขาดด้วยพระราชประสงค์ของราชันผู้ปกครองแผ่นดิน ตอนที่ 6 บทลงโทษจากเงามืด เมื่อความขัดแย้งระหว่างสองราชันถึงจุดแตกหัก พระปิ่นเกล้าทรงเดินทางกลับพระนครอย่างกระทันหัน พร้อมกับความรู้สึกที่หนักอึ้นในพระราชหฤทัย การที่ต้องทิ้งความสงบสุขที่วังสีทา เพื่อกลับมาเผชิญหน้ากับความจริงในวังหลวงนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพระองค์ แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พระปิ่นเกล้าทรงเริ่มมีพระอาการประชวรอย่างรุนแรง แพทย์หลวงจากในวังหลวงไม่สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแน่ชัด ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องวิทยาคมที่น่าอัศจรรย์ แต่เป็นเรื่องของการถูกลงโทษจากสิ่งที่พระองค์ทรงทำไปในอดีต บางคนเชื่อว่าของดีจากป่าลึกที่ทรงนำมานั้นกำลังจะย้อนกลับมาทำร้ายพระองค์เอง เพราะทรงนำมันมาใช้นอกเหนือจากจุดประสงค์ที่แท้จริง บางก็ว่าเป็นการสาปแช่งจากฝ่ายตรงข้ามที่ทนไม่ได้กับอิทธิพลของพระองค์ ในห้องบรรทมที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด พระปิ่นเกล้าทรงพยายามใช้พระกำลังที่ยังเหลืออยู่ เพื่อสื่อสารกับบริวารคนสนิท ทรงกลุ่มวัตถุอาถรรพ์ที่เคยให้ความคุ้มครองเอาไว้แน่น แต่แล้ววัตถุนั้นก็ค่อยๆ แตกสลายในพระหัตถ์แสดงให้เห็นว่ามันหมดฤทธิ์แล้ว รัชกาลที่ 4 ทรงเสด็จมาเยี่ยมพระอาการประชวรของพระอนุชาด้วยพระพักตร์ที่สงบ แต่ในแววตากลับฉายแววครุ่นคิดบางอย่าง พระองค์ทรงทราบดีว่าไม่ใช่เรื่องของยา แต่เป็นเรื่องของวิชาอาคมที่พระองค์ทรงไม่เคยเชื่อมั่น
ตอนที่ 7 จุดจบของวังในป่า หลังจากพระปิ่นเกล้าเสด็จสวรรคต ความโศกเศร้าเข้าปกคลุมพระนคร แต่สำหรับวังสีทาที่อยู่ห่างไกลออกไปนั้น ความเศร้าโศกกลับถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงัด ราวกับสถานที่แห่งนั้น สิ้นชีวิตไปพร้อมกับพระองค์ ไม่นานหลังจากนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงมีพระราชดำรัสที่สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน นั่นคือพระราชประสงค์ให้รื้อวังสีทา และให้นำไม้ทั้งหมดไปสร้างพระตำหนักถวายแด่พระโอรสพระธิดาของพระองค์ ผู้คนในวังหลวงต่างแปลกใจกับการตัดสินใจที่ดูไร้เหตุผลนี้ แต่สำหรับชาวลาวที่วังสีทาแล้ว มันเป็นยิ่งกว่าความประหลาดใจ มันคือการถูกตัดขาดจากทุกอย่างที่เคยเป็น พระราชดำรัสนี้ไม่ได้เป็นการทำลายเพียงแค่โครงสร้างทางกายภาพของวัง แต่เป็นการทำลายความทรงจำและความสัมพันธ์ที่พระปิ่นเกล้าทรงสร้างไว้กับพวกเขาตลอดมา แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น ท่ามกลางการรื้อถอน มีการค้นพบวัตถุอาถรรพ์บางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ในรากฐานของวัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน และการค้นพบนี้ก็ทำให้ผู้ที่เห็นต่างเกิดความหวาดกลัว และเชื่อว่าเหตุผลที่แท้จริงของการรื้อวังนี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องไม้ที่จะนำไปสร้างตำหนัก แต่เป็นเพราะวังแห่งนี้เต็มไปด้วยวิทยาคมที่อาจเป็นภัยต่อบ้านเมืองได้ ขณะที่ซากวังค่อยๆ พังทลายลง เรื่องราวของพระปิ่นเกล้าที่เคยเล่าขานกัน ก็เริ่มเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน เหลือเพียงคำบอกเล่าจากชาวบ้านท้องถิ่นที่ไม่เคยลืมเลือน และยังคงเล่าขานถึงตำนานของวังในป่า แล้วเจ้าของวังผู้เปี่ยมด้วยอาคม ตอนที่ 9 ตำนานที่ยังคงอยู่ หลายร้อยปีผ่านไป วังสีทาที่เคยรุ่งเรือง กลับกลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันในหมู่คนท้องถิ่น ซากปรักหักพังของอาคารที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ เกลื่อนกินไปจนเกือบหมดสิ้น เหลือเพียงบันไดหินที่ทำจากปูนฉาบสีขาวที่พังทลายไปตามกาลเวลา และฐานรากที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนหญ้าเป็นเครื่องยืนยันถึงการมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้ แต่ทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ชาวบ้านในตำบลสองคอนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ก็จะมารวมตัวกันณวังเก่าแห่งนี้ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อรำลึกถึงเรื่องราวทางการเมืองหรือประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่มาจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าของวังที่พวกเขารักและเคารพอย่างจริงใจ เรื่องราวของพระปิ่นเกล้าไม่ได้ถูกจดจำในฐานะวังหน้าผู้เปี่ยมด้วยวิทยาคมที่น่าหวาดกลัวอีกต่อไป แต่ถูกเล่าขานในฐานะเจ้านายผู้เมตตา ผู้ที่ทรงรักและปกป้องชาวลาวพะเนียง และทรงสร้างที่พักพิงให้กับพวกเขาอย่างแท้จริง ในตอนจบนี้ เรื่องราวทั้งหมดถูกเฉลย วิทยาคมที่พระปิ่นเกล้าทรงครอบครองนั้น ไม่ใช่เพียงแค่อำนาจที่เหนือธรรมชาติ แต่เป็นสัจจะแห่งความเมตตาที่ทำให้ชาวบ้านรักและสวามิภักดิ์ต่อพระองค์อย่างไม่เสื่อมคลาย และนั่นคือสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในวังหลวงมากกว่าสิ่งใด เพราะท้ายที่สุดแล้ว อำนาจที่แท้จริงหาใช่ราชบัลลังก์หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ใด แต่คือความรักและความภักดีจากหัวใจของประชาชน เรื่องราวของพระปิ่นเกล้าสอนให้เรารู้ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุอาถรรพ์หรือความสามารถที่มองไม่เห็น แต่เป็นความเมตตาและความรักที่สร้างสายสัมพันธ์กับผู้คน เพราะท้ายที่สุดแล้ว สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของพระองค์ยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน ขอบคุณสำหรับการรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจนี้นะครับ หากมีอะไรผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านมีคำแนะนำหรือติชม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมและทีมงานยินดีและดีใจมากและอ่านด้วยความเต็มใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Infinity File เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ผมขอลาไปกับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ